สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากินขนมจีนกันนะคะ น้ำยากระเทินค่ะทุกคน น้ำยาป่าผสม ลาวนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม อร่อย กระชาย อันนี้เป็นใบกระเทียมนะคะทุกคน แบเรา
Bärlauch.
อืม ไม่ได้กินนานมากค่ะทุกคนขนมจีน แซ่บ อยากสิบอกว่าแซ่บ
แซ่บแซ่บ
คนเนี้ย โคลาบี้ ไก่ ลูกชิ้นปลา อร่อยมาก แซ่บมาก
Mhm. Lange her.
อืม ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ บ๊ายบายค่ะ